เสน่ห์ ไม่ใช่หน้าตา ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่แค่คำพูดหวานๆ มันคือพลังบางอย่างที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้คุณ โดยที่คุณไม่ต้องพยายาม แต่วันนี้หลายคนกำลังหมดเสน่ห์โดยไม่รู้ตัว เสน่ห์คือพลังงานที่คุณปล่อยออกมา ผ่านความคิด การฟัง การพูด และวิธีที่คุณอยู่กับตัวเอง คนที่มีเสน่ห์จริงๆ ไม่ใช่คนที่เสียงดังหรือดูเด่น แต่คือคนที่นิ่งลึก อบอุ่น และอยู่กับตัวเองได้อย่างสบาย สามสัญญาณที่บอกว่าคุณอาจกำลังหมดเสน่ห์ หนึ่ง คุณเริ่มพูดเยอะกว่าฟัง คุณอยากให้คนสนใจ แต่ยิ่งพูด คนยิ่งถอย เพราะเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณพูด แต่มาจากความรู้สึกที่คนได้รับเมื่ออยู่กับคุณ การฟังแบบตั้งใจ คือการให้พลังงานที่ลึกที่สุด โดยไม่ต้องใช้คำพูดเลย สอง คุณเริ่มเหนื่อยกับการเป็นตัวเอง นี่คือสัญญาณที่น่าเป็นห่วง เพราะถ้าคุณต้องฝืนเป็นอะไรบางอย่าง เพื่อให้คนยอมรับ เสน่ห์ของคุณจะหายไปเรื่อยๆ คนที่มีเสน่ห์ที่สุด ไม่ใช่คนที่เล่นบทบาทเก่ง แต่คือคนที่เป็นตัวเอง โดยไม่ต้องอธิบายอะไร สาม คุณเริ่มสนใจภาพลักษณ์มากกว่าพลังภายใน คุณอาจแต่งตัวดี พูดดูดี แต่ภายในคุณรู้ว่าคุณไม่มั่นคง เสน่ห์ที่แท้ไม่ใช่สิ่งที่คนมองเห็น แต่มันคือพลังที่คนสัมผัสได้ แม้ไม่มีคำพูด แล้วจะทำยังไงให้เสน่ห์กลับมา หนึ่ง กลับมาฟังมากกว่าพูด เวลาคุยกับใครให้ฟังจริงๆ แบบไม่รีบตอบ ลองพูดว่า อืม ฉันเข้าใจเลยว่ามันไม่ง่าย ประโยคนี้สร้างเสน่ห์ได้มากกว่าคำพูดสวยๆ เป็นร้อยคำ สอง ให้เวลากับตัวเองแบบไม่มีหน้ากาก หยุดเก่ง หยุดแกร่ง หยุดเฟก อยู่กับตัวเองแบบเงียบๆ และซื่อสัตย์ ถามตัวเองว่า วันนี้ฉันฝืนอะไร สิ่งที่ฉันพูดกับคนอื่น ตรงกับความรู้สึกจริงไหม การซื่อสัตย์กับตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของเสน่ห์ที่คนอื่นสัมผัสได้ สาม เปลี่ยนคำพูดกับตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องดึงดูดใคร คุณแค่ต้องดึงดูดตัวเองให้ได้ก่อน เปลี่ยนคำพูดลบ เป็นคำพูดที่ให้อภัยตัวเอง จาก ฉันไม่เก่งเลย เป็น ฉันกำลังเรียนรู้ในแบบของฉัน จากเขาคงไม่สนใจฉันหรอก เป็น คนที่ใช่ จะเห็นค่าฉัน ในเวอร์ชั่นที่เป็นธรรมชาติ เสน่ห์ไม่ใช่พรสวรรค์ มันคือพลังงานที่คุณฝึกสร้างได้ทุกวัน ถ้าคุณรู้สึกว่าโลกไม่สนใจ เริ่มจาก กลับมาสนใจใจของตัวเองก่อน เพราะเสน่ห์ที่ลึกที่สุด ไม่ได้มาจากการพยายาม แต่มาจาก ความเข้าใจและการยอมรับตัวเองอย่างแท้จริง ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเห็นบางอย่างในตัวเองชัดขึ้น ฝากแชร์ให้ใครสักคนที่คุณอยากให้เขาได้กลับมาเชื่อในเสน่ห์ของตัวเองอีกครั้ง เพราะบางทีแค่ได้ยินคำบางคำจากเรา ก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับใครบางคน และจำไว้นะครับ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่มี แต่คือรู้จักใช้ให้ถูกที่ ถูกเวลา และถูกจังหวะของหัวใจ แล้วพบกันในคลิปหน้าที่เราจะคุยกันว่าทำไมบางคนดูธรรมดา แต่กลับมีพลังดึงดูดมหาศาล และคุณเองก็สร้างมันได้เหมือนกันครับ